สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไว้ได้
มาพี่ด้า มาพี่เอามาสบายดีพี่
อ่าสบายดี
น่าจะ
ซื้อไว้ได้แหละ
ไปชื่อจ้า
รัดดาได้พี่น้องเพิ่นบอกคนเป็น
อ่าน่ะมาแม่บ่อยนะ
ว่าไปข้างล่างเหรอ
พี่น้อง
มาพี่มาสบายดีแต่ว่างสังกะสีบาทได้ลูก
อยากกินอยู่บ่ลูกศิษย์นะ
อยากกินอยู่บ่มาพี่ไป
พี่น้องสักขี
อะไร
มีผู้ผู้ใหญ่ใจดีทาง
สบายดีก่อน
สบายดี
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
อายวะอายกล่องวะหรือว่าอายผู้สาว
อ่า
นั่งก้อนซะนะ พี่น้องมีผู้ใหญ่ใจดีทาง เอฟ ซี พังไทยเนาะเพิ่นฝากเงินมา ให้สักครีมหาร้อยเพิ่นว่าให้ไปซื้อลูกชิ้นในบ้านแจกแจกเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกท่านหนึ่งหาร้อยบาทรวมกันเป็นพันหนึ่งพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้สักครีมให้ไปแจกให้ไปทำบุญพี่น้อง แต่ว่าสักครีมแตกเงินมาเป็นเงินกีบเนาะ ประมาณ ประมาณสี่แสนแปดสิบห้าพันพี่น้องตะกี้ก็อยู่อยู่หาลูกศิษย์แล้วแต่ทางหน้าแจกเด็กๆพี่น้อง แต่ว่าลูกศิษย์ประมาณราคาประมาณ สามสี่แสนพี่น้องบ่ฮอดพันบาทดอกเพิ่นเฮ็ดขายแต่มื้อบ่หลายก็เลยก็สิมาเหมาแจกเด็กๆเนาะนี่อยู่สี่แยกอยู่กลางบ้านพี่ล่ะพี่น้องเอิ้นเด็กน้อยมาเอาเนาะมากิน <laughs> มีเรื่องมีเรื่องเป็นมือกลองให้ ตอนนี้เราก็อยู่หานเพิ่น สถานเนี่ยสถานกับเด็กๆให้กินอยู่ว่าเนาะเพิ่นว่าให้แต่เด็กน้อยกิน
ให้กินอยู่บ่เด็กๆนะ
กินอยู่บนเลย
แจกผู้ละไม้ซองไม้พี่น้อง แจกให้เด็กน้อยกินสดาก็มาอีแม่เอิ้นมาบ่ แต่ว่าถ้าสิไป
ห้องอันอันเล็กน้อยมันนะเขาบ่มา
ไปนับลูกชิ้นก่อนว่าจักไม้พี่น้องว่ารวมเท่าใดเท่าใดเนาะ ไปไป เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ห่างกันอยู่ซีเนี่ยอยู่ตลาดนัดพี่น้องอยู่บอนตลาดนัดพี่แหละท่านเทื่อเงินนะ ขอบใจแล้วท่านขอบใจแล้วหาสิกิน
ขอบใจด้วย
อ่ะขอบใจ เอฟ ซี ก่อนก่อนท่านอะไรกินน่ะ
อาเจเดอร์
ป้าพี่ว่างามแท้ดา ไป เอาเบิ่งแม่ค่ะ ใส่นับนะให้แล้วนับหลดนะ
นับ หานับดู เอามา จับ
เอากระซ่างให้มันใจมันสิบ่ลง
อากาศมานับ เทแล้วเห็นแล้วจะเลียแล้วจนคล้ายแล้วว่าจัก คล้ายจังใหม่ละ
ขายจากจากไหน
เออนับมานับแต่ตอนนี้ก็ได้
บ่หลายดอกนะดาอีนี่มาซื้อหาพวกใหม่
ใหม่เท่าใดนะตัวนี้นะใหม่ละพัน
ตัวนี้พันหนึ่งอืมตัวนี้
พันหนึ่งพี่น้อง
เออนับนับ
สองอืม
อันนี้สอง
ให้แล้วนับเอง
อืม
อันนี้เท่าใด
แล้วว่าเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
สอง
สอง
อืมสองเบิดอืม
สอง อันนี้เด้
มีแต่อันนี้อันนั้นพัน
สอง
สอง
อืมมีแต่ลูกปลาลูกเดียวนะคะ
มีแต่หมกสีป่าอันละพัน
อืม
เออสองเบิดไว้นะ
อืม
อืม
สองมัน
สองเบิดพี่น้องรวมจังหมายว่ะ
นับไม่เทียบเพราะว่าตัวนั้นนับมาแม่สิจ้ามา
กับอันนี้
เออเดี๋ยวสินับ
นับเบิ่งว่าไม้สองน่ะมันมีจักอันเท่าใด
อ่ะให้แล้วนับก็ได้อันนี้ก็ได้
เออจะนับว่าเป็นอันนี้ก็ได้
สอง สี่ หก
ไม่ค่ะอากะหน้าแดงแดงพี่น้อง
แต่ขางามๆเลยพี่น้อง
ตอนนี้ฮะอยู่สี่แยกอยู่อันอยู่กลางบ้านเนาะ
ถ้าแม่นอันนี้เพิ่นยังนุ่มน่ะอยู่
สอง
เด็กน้อยมากินได้ผู้ใหญ่บ่ให้กิน
บ่ไปหา
หก
นี่คุณคุณยายข้ากับยาคือกันเลย
แม่เลี้ยงไปหาทางเพิ่นจอก
ให้แล้วนับให้เบิดเนาะ
เก้า สอง
ผู้เด็กๆมาถากินเนาะ
สี่ หก
มาเหมาลูกศีลเพิ่นพี่น้อง
แปด
เดี๋ยวมาถึงเจ้าเจ้า
ประมาณจักแสนนี่
ให้ให้เพจมันบอกนะ
สามสิบ
ของมึง
สามสิบสอง
อืม ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
สี่หก
ให้เพิ่นนับก่อนเด้อพี่น้องว่าสิแล้วก็สิมาสรุปเงินเนาะ
สี่สิบ สี่สิบสอง
ลูกศิษย์ไง
สิบป่าเด้อ
เก้าแปดใหม่แหละ ร้อยหนึ่ง มาขอที่น้ำมัน สอง สี่
หายพันเลยนะพี่
เออใหม่ละพัน
เออจะนำแยกกันดูลูก
เออ เออแยกแยกใส่เออ
อืมแยกใส่นี่ก็ได้คนละพัน
แยกใส่กระเจ้าหน่อยก็ได้
ไปปะ
เออแถวหนึ่งท้องมันเนาะ
สอง
เออสอง
สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก
เอาถุงยางก่อนนะ
แปด
ไปแจกกันก็เอาถุงยางมาแม่เนาะน้ำจิ้มก็อันนี้ว่าเนาะ
เก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกค่ะเขามาคิดเองแล้ว เก้าแปดเหมือนไปใหญ่แล้ว
อืมเข้ามาแล้ว
ของเขามา
สามสิบ
เออเป็นคน
สามสิบสอง
เออเอาใส่ถุงหายเนาะมันคู่กัน
เออเป็นคนนำหายเป็นคน
สามสิบสี่
ไปหายเขาเอาลงยุบเนาะ
โอ้บ่แหละหาย
มันก็ต้องใส่ถุงเนาะ
เออ
อืม
เออใส่ถุงหายเขาเลย
สามสิบแปด สี่สี่สิบสี่เอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกอีผาได้ด่า สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ห้าสิบหกห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
เขาเมาเขาเมา
ห้าสิบเก้าไม้นี่นะเอาไป
เขาเมาให้เด็กน้อย
เอาไปก่อนเด้อ ห้าสิบเก้า อันนี้ไม้เดี๋ยวพันเดี๋ยวไรเป็นเงินร้อยห้าสิบเก้าไม้
หายค่ะ เออไล่
สอง
ไม้สอง
หก แปด สิบ สองสิบสี่สิบหกสิบแปด
ผ้าไรแห้งดูหม้อแห้งโจ๊กหม้อ
เก้า เก้าสาม ไม้เท่าไหร่นะ
เจ้าอย่างนี้ไม่ต้อง
ร้อยห้าเก้าคูณสอง สามแสนแปดเออสามแสนสิบแปดพันสามแสนสิบแปดบวกเก้าสาม บวกสี่สิบแปด สามแสนแปดสิบเก้า สามแสนแปดสิบเก้าพัน หัวพันบาท อ่ะ อันไปเนี่ยเด็กน้อยมากกับมีแต่ใส่ถุงมากินเนาะผลไม้สองไม้บอก อ่ะแล้วเห็ดเองค่ะแล้วเป็นแม่ค้า
เออสิจัดให้
ดิจ้าถ่าย
ยัดไหนไม่ด่าครับ
จ้าถ่ายโลด
สามคน
จ้าถ่ายก็จะนะ
ยัดแม่สามคน เรียนตัวกับเรียนตัวกับ
จัดเป็นทงเป็นทงกินพุ่นละน้อยพี่น้องมื้อหน้ากินใหม่
ใส่นั่นใส่เนี่ยละอัน ใส่นั่นนี่ให้เขานั่นนี่เนาะ
เออ
ลูกศิษย์ใหม่เลยพันสองพัน
นั่นนี่เนาะ
เยี่ยมใส่ใบอิงในเรื่องกี้
นั่นนี่บอก
เออ อันลูกใหญ่ก็ได้ค่ะ พี่น้องประมาณ สามแสนแปดสิบเก้า
เบิ่งมันจะเลี้ยง
ไอ้สี่แสนเลย
มันจะเลี้ยงสิเป็นคนเฮ็ดกันเด้อ
เฮ็ดแล้ว
<laughs> มีเรื่องเฮ็ดเองแล้วป่านนี้นะพี่น้อง
เอาเมียแนวหานะไอ้มาหาร้านจ้าร้านจ้าบ่มา
เอ้ยมาให้ร้านก่อนเด้อ
ผู้หนึ่งเนาะอ่าของนางอันนี้
ให้ร้านอันนี้ให้ร้านแน่
เอออ่า
ให้ร้านอิงเด้อพี่น้องเด้อนี่
ให้ร้านน้อย
กินดูแซ่บอยู่บ่โซ่ กินซะก่อน ขอบใจแล้ว
ขอบใจย่างลูก
ขอบใจ เอฟ ซี ว่าสิ
ขอบใจพี่
<laughs> ว่าดังๆดีกว่าบ่ได้ยินเบี้ยนี่นะเอากินซะก่อนเอากินซะก่อนอยากกินซะก่อนจะขอบใจว่ามันแซ่บอยู่บ่ สลัดดาเด้อพี่น้องบ่อยลงบ่อยกันอย่าตัวตก
อ่า แม่ค่ะเป็นคนแจก
อืม
เสียแล้วอันนั้นดารา
กินซะก่อนอ่ะ ขอบใจนะ
กะคือ
นุ่มมือก็ได้ เอฟ
ห้องเขาแม่ นางได้มาเอานี่
ว่าลูกศิษย์เด้อ
มาลูกเทียนไว้ล่ะ
ขายหนมปัน
ตามมา
เป็นเด็กน้อยเด้อเพราะได้จะกินลูกศิษย์น่ะเป็นเด็กน้อยเด้อ
มาแม่
เอาเลย มาแม่ใจ
มาไว้รถไรแน่รถไหนแล้ว
สามแสนแปดสิบเก้าพัน
จักอยู่ซะเห็นอยู่ผู้บ่จัก
ห่าน
ว่าฮะ
สามแสนแปดสิบเก้าพันหายสี่แสนเลย ใจดี
ดีฉันเลยเออ
ใจดีเลยนี่
เออสกิมใจดีเนาะเนาะ
สาม สี่เออ เดี๋ยวให้เพิ่นเป็นคนคนแจกเนาะพี่น้องมาเอาเด้อ
เออบ่ว่า
มาเอาเด้อบอกได้หน่อยมาเอาแน่
ได้แล้วได้ครับเงินเลยเด้อไหมค่ะนะ
กล้ามาเลยกล้า
นะครับเงินเลยเด้อ
มาเอาเด้อ เดี๋ยวเอาให้แน่
มาแล้วมาแล้วเป็นเด็กน้อยเด้อเอา
เอาให้แน่นี่นะ
เย้หายนั่น
มาลูกมามามา
อันเดียว
นี่แค่ทุกอย่างมันมัน
ถ้าตัวอยากกินไหม
ได้มาบอกจูอันนั้นมา
พี่น้องเออเด็กน้อยกายมากอะ
ได้
เออกินเนาะ
เมื่อบอกจูอันนั้นลูกอันนั้นมาเอาเด้อจูเพื่อนเข็มไหนได้
ไปไป
มาเอาเด้อ
เออคือบอกกิน
ก็แจกก็สิ
ว่าแจกว่าสิคีบแล้วอัน
บักบ่อยนะลูก
ฮัดแจกแจกแล้วกิน
แจกว่าสิ
บ่ใส่แจบ่
เลย
มันบ่ใส่อีนินบอกกินแจว
บ่ใส่แจบ่ ใส่ ว้า
บอกกินแจว
ซื้อไว้ได้ก่อนจ้านะ
เยี่ยม
บ่ใจ
คือนั่งใจ
ขอบใจแน่ขอบใจก่อนแน่
นั่ง
ขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจ เออ
นั่งใจ
ขอบใจนั่งใจ
เจ๊ลูกโตน่ะไปอาม่าน่ะแม่
ตามมานะแม่
มันยังเป็นอยู่ฮะกับสี่โมงก็มันนะ
พาเข้ามา
พี่น้องถ้าเด็กน้อยมากกับอันนี้
จีน่าอันนี้
หาเล็กมาอ๋อ
แจกให้ทุกคนเนาะ
มาไหมฮะ
แจกให้กินพวละหน่อยแจกพี่ เพิ่นเอามือให้ร้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาพี่ร้าน
ใส่จะบ่แจวนะ
<laughs> พี่ร้านสามคน
บ่ใส่ตี้ไม่หลาน
กะมาเอาไปกะมาใส่บ่
เดี๋ยวหาแน่มั้งครับน่ะ
ให้หลานน่ะบ่ใส่แจว
มาเอากะ
มาไหมฮะ
นี่แทง
ขั้นใส่แจวแล้วแม่นผู้ใหญ่กิน
ป้าพี่มาฮือแข็งนะเอาเท่าไรเอาตัวใดเอาตัวใด
เอาอะไรก็
เอาตัวใด
เอานี่น้ำเนาะมากะเนาะอันนี้
<laughs> ไว้กับพี่ร้านนี่ผู้ใหญ่บ่ให้กินมาซะ
กู
ให้กินคือกัน ขอบใจเด้อ
ใส่บ่แจวสิใส่หายนี่
ไปแจวเด็กหน่อยก็อืมบ่ค่อยไกลมากไม่จะขุมแถวนี้เนาะ
โอเคเด้อ
มาพี่พี่ซื้อไว้ได้
มันได้หก
บอกเอฟซี
คือว่าได้ได้บอกนะแม่
บอกขอบใจพี่น้อง
ซื้อไว้ได้
ซื้อว่าได้จัน
คือก็ต้นกล้า
ขอบใจแน่ขอบใจกล่องกัน
โอเคเด้อ
ว่าแก
<laughs> ยอมตอบฟังระวังจะตอบ
ขอบใจเด้อเรา
ขอบใจเด้อแสะอยู่บ่กินให้ เอฟ ซี เบิ่งดูหา
กินโซ่แน่
กินโซ่แน่ ป้าพี่พี่หนาวพี่ ป้า บาวกะ
ใจว่าเรา
เอิดอาเด้อเอิดอาเด้อบิ๊กไบค์
แจกได้เลยนะ
มาลูกศิษย์แจงให้พี่เอิดเข้ามาเด้อซุยเซมมี่นะ
บอกเขามาแน่
ถ้าอ่อนบ่หู เอาตัวได้มาเลือกเอาไว้
อากุ้งเนาะลูกเนาะ
ไว้ไว้
อากุ้งครับมันนี่นะลูกเนาะ
ไว้ไว้แจงให้พี่นี่ไว้
เรียงนี่ก่อน
อันใส่อันนี้คือเก่าด้วยกันค่ะ
เออเอาเจ้าค่ะ
เออใส่จับใส่หนึ่งใส่นะ
เอาเพีย บิ๊กไบค์ไว้ใส่นะ
อันนี้แหละมันยังแซ่บมาลูก
จับใส่หนึ่ง
โอ้
โอ
บ่อยากบ่
้ ยอยากสัมผัสกับบริซ้ำเลยแบบนี้
ขอบใจครีมนะ
ขอบใจสักทีแม่
บ่หอดปากหอดบ่ปาก
ขอบใจเด้อ
ไปแล้วมาแสดงนะ
บ่สิบอกเอง
เด้มาเลยผู้สาว
โอ้ยลืมว่าอีสมีมันนอน ลูกกันมากินเค้กลูกกันมา
จีน่า
นั่นน่ะมันนั่นมันตอดเพื่อตะเวนมันแจง
อันนี้ของน้องทิพรเด้ออันนี้นะ
ของที่พ่อเด้ฝากเมื่อเพิ่น
ไม่ดี ทิพรเด้อ ยีมีแรงอ่ะได้
เด้มาแล้วพวก
โอ้กะใส่ทงใส่เจ
ใส่ถุงใส่ถุงไว้ให้
มาเด้อมาเด้อ
มาเลยแม่มาเรียนคิว
แบงค์กันไฮโต
เรียนคิว
มาพี่ ไม่เดี๋ยวสองพันท้ายต่อน่ะเอาตัวได้
ให้บอลนี่นะ
เอาตัวได้
ใส่แจให้เนี่ย
มาเลือกเอาหน่อยแม่ ว้าวบ่
อันที่สุด
บ้าแม่
โอ้โห พี่น้องมันแน่ เป็นเป็นหัวหน้าทีมได้นั่น
เอาไปให้เจ้ากี่น้ำ
แทนเป็นหัวหน้าทีมมาสบายดีนะ
พ่อแม่เขาเลยเขาไม่ท้องผลงานเกิดได้เนาะเขาว่า
สบายดี
ยายซ้ำมาแค่นี้สิบ่ได้แล้วกูว่า
เด็กๆขนาดมากินมากินหลอดหายคือเก่า
เออว่าพะโล้หามาเนาะ
มาตัวได้เอาหุ่นละซองใหม่เด้อ
กูละซองมาหายลายมันสิบ่คู่กันเออ
อ่ะผู้ละสอง
เอามาเรียนมา กูละสิเจ้าเจ้าก็บอกมาสิใจหาย
เอาตัวนี้นะบ่ เอาหนึ่งอันนี้นะไปปาดนะ ปาด
อาซีเรียอาใส่เจอยู่บ่
ปาดเขาเนี่ย
ใส่อยู่บ่แจน่ะ
ปาดเขาบ่
ฮะ
เดี๋ยวผ่าได้กับใส่ถุงอันที่โตกันกับเสียที่โตเอาเบิร์ดเดียวนี่นะ ป้าเด็กๆขนาดแม่ ป้า
สีพ่ออยู่บ่ อ่ะผู้ละสองไม้ที่มันจะมันบ่พ่อ
อันนี้เอาท้องหน่อย
มีกำหนดเด้อเด็กหน่อยหลายเอาอยู่แจวน่ะ
อาใส่เจ
เขาในแน่ลูกเขาในแน่ เขาในแน่
เออเอาท้องหน่อย
หามหามเอาลูกเขาในแน่ลูกย่านรถ
ใส่เจบ่
เข้าของตีท้อง
เออเอาลูกเขามาใน
อาสิใส่ท้องหาแล้วตัวใส่เจ
มึงควรเอาลูกที่ง่ายน่ะ
ผู้ได้เอาเลยย่างออกเด้อ
ไปสิใส่แจวน่ะ
แม่ อันนี้มานี่นะ
กูได้เอาเลยย่างออกเด้อ
อันนี้เอามานี่
ไม่ได้ ข่อยกินหลายเทื่อเด้อกินเทื่อเดียว
กินเดียว
เอาไว้น่ะ เจ้าบ่ ไปขอบคุณเพิ่นแน่
เออไปบัดนี้
ขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจเด้อลูก
ได้อยู่กล่องบ่ได้
โตบันนี้
พี่พี่ขอบใจอยู่พี่
ได้
ตัวว่าเพียง
คุณนกเขากล่องเด้อเพิ่นให้
ได้อ่ะ
ข่อยไม่ว่าเอามาจากสามมันเนี่ย
อ่า
ข่อยตัวสีเหลือง
ของเจ้าบ่ตัวสีเหลืองกันนะ
ตัวสีเหลืองหมดเลยฮะ
อ่ะ บอล ใส่มีดตาของเจ้านะมีดตา
อันนี้เหลืองไปน่ะ
เลี่ยมเขี้ยมให้ในร้านลุงแอนนางมาเอาลูกศิษย์มามาลูกศิษย์ไว้
มาลูกพี่
เรีย
เดี๋ยวบ่เอา
ไปแหละเรา
เรีย เรีย หัวใจได้หน่อย
เอาอยู่บ่แม่ซะ
มานะแม่
ใส่เขาเนี่ย
ป้ามาพี่ป้า
ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่น พ่อหายใจพ่อ กินเองเด้อ
จับให้แน่ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้โลดมาก็ได้ได้โตก็จับใส่
ใช่ปะ
เอาตัวนี้เนาะ
ถุงให้แน่
ใช่ตัวเอาหน้า
เอาตัวได้
เพราะว่าไปเมื่อบ้าน
จับให้เขาโลด
เอาหนอกเอาตัวสีนี่บอหรือสีนี่
กินด้วยกันเนาะ
ใช่ปะแจ๊น่ะ
ให้เด็กๆเลยพี่น้อง
เรียนแถวเด้อ
เด็กๆก็ได้ผู้ใหญ่
เขี้ยมให้แน่เขี้ยม
ไปได้นะเพราะท่านใดนะนี่สีเมื่อคืน
ไปได้แหละย่างออกเด้อลูกเด้อ
เอาพี่ เอาอีกบ่เอาพี่เดี๋ยว
เขี้ยมให้แน่แบงค์น่ะ
แบงค์มาดิแบงค์มาดิตัวไหน
แหวงใบพุ่นน่ะ
บ่อยากไกลกล้อง
อ้าวบอกไก่กล่องก็ได้
โอ๊ย หมดการขอบใจยุก
แจกกล้อง
ขอบใจนะแม่
มาก็ได้ ก็ได้ก็ได้ ตัวไหนก็ได้นะ
สีเหลืองด้วยกัน
เออเอาสีเหลืองนะ
ใส่ค่ะ
สีนี้นะ กันไข่ร้ายได้กัน
ใช่หมด
ไปแล้ว
ใส่แจอยู่
ใส่
เที่ยวใส่แจแล้ว
ไอ้แน่อันนี้นั่นลูกมันตำรวจนี่
มาเอามาเอามาเอาเอาตัวได้
เดี๋ยวใส่แจ เอาใส่ตัวสองอัน
ขี่ทีแห่งรีฐานนะ
จ้าคือหายหน่อย
เดี๋ยวอ่ะหลายคนเนี่ย อ่ะเอาตอนน่ะ
ก็อยากซีมหรอว่า
เสียคือ
เอาตัวนี้บ่ล่ะ
อุ้ยพื้
อันนี้
ของกันได้
ไปเอานะเอาไป
ของกัน คืออันนั้นแล้วเตรียมด้วยอันหนึ่งเตรียม
ตัวนี้บ่
ขายดีบ่ดี
ของ ขายยกไปแล้วเขาแจกบัดนี้มากินเพื่ออยาก
มาเด้อสนางเด้อ
ไม่ย่านะ
เด้หายาซิมหน่อยเขี้ยม
มาพี่
หายาซิมหน่อย
ไปท้องไข่แล้วแน่เขาไปเอา
ไปทงอันแน่
เขาไปเอาเขาแจก
ท่านท่านหายาซิมหน่อยลูก
ที่ให้นะเขาแจก
เอาอันดอกนี่ให้ลาดสีแดงหน่อยนะ
เออเสาดีมเสาพิมเขาแจกเขาไปเอาในแม่เออลูกร้านจะมาเอาในแม่ยุ่เตี้ย
มาเอา
เขาแจกพี่
เออเขาแจกให้กิน
แย่ให้กิน
อันนี้อันนั้นกับของ
เด้
อวยพรให้เขาในเด้อ
มาพี่
ให้ให้ยาซิมหน่อยลูกให้ยาซิม
แจกซีนพร้อมเลยซีนยังเคิงกระซ้ำนี่แจกให้แน่
จะใช้เจอยู่
พ่อพ่อแล้วมาถอดอีกให้ทั้งหนึ่ง
มาเอามาเอา
จ้าเขาแจกให้เขามาเอาในแม่
หายแล้วนายยาซิมหน่อยลูก
ขาเลยเนาะ
หามึงจะเอาตัวใดฮะ
กินกุละหน่อยเด้อพรบ่หลายเด้มันหลายคน
เอาตัวใดลูกเอาเอาจับไปลูก
เดี๋ยวพ่อ
เอาตัวนี้บอก
จังนั้นเขามาอีก
เดี๋ยวของมันเนี่ย
ฮะมันอะไร
ไอ้เที่ยวใช้เจอยู่
มึงแบงค์ได้ท่านได้นะให้แบงค์นะ
แบงค์เขามาเอาพี่ต้นน่ะ
ตัวอยากเอาสิเบียร์เอาได้
เอาก็ได้นะคะ
มันไม่อยากเข้ากล้อง
เอาบอก
ฮะ
เอาดอก
อันนี้บอกอันนี้บอก
เดี๋ยว
เอาดอกเหลือง
ไปไปเงียบไปเงียบเลย
เขาเศร้าเต้แล้ว
แซ่บบ่มินตา
หมักแซ่บ
ขอบใจนะแม่
อันนี้
เอออ้าวอ้าวบ่เขาดอกว่าไอ้ไม่เนี่ยสีแดงอ่ะหนึ่ง
อันนี้
เออ
พูดแม่ค้ากันดิ
แจกยังไม่เหนื่อยคิดเลย
บ่เกียร์
ได้ขอบใจเพิ่นได้เด้อไปได้นะ
ขอบขอบคุณเพิ่นนะลูกหนาขาวๆนะโอ้ยหนาขาวงามเลย
ขอบใจก่อนแม่ บอ
ผู้บ่าวเพิ่นเป็นบ่าวแล้วเพิ่นน่ะอายได้เดี๋ยวนี้ซิมได้หรือเปล่า
เอาบอกว่าเอา
แล้วจ่านะ
เบิ่งรถเด้อลูกเด้อเบิ่งรถเด้อ
ไอ้ตัวนี้
เอาตัวนี้มาเลยแม่
ว่าให้กินได้หัวใหญ่เด้อ
ว่า
ว่าสิมาเอาลาน
แม่นี่ว่าบอกว่าไม่มาเอาน่ะ
มีขอบใจแล้ว
บุกะบ้า
ใจแล้ว
มาแม่
มาเลยเสียหายนี่
พ่อยมาเอาไหมพ่อย
แม่ใหญ่สิเอาอยู่บ่แม่ใหญ่น่ะ
มาเอาแม่
พ่อยมาเลยพ่อย
ศาสนาของเจ้านะ
เอามา
มาเอาเด้อแจกพี่เด้อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ใหญ่ใจดีพี่น้อง
กำลังแจกเด้อ
ป้ามีเรื่องได้กินแล้ว
เอานี่เนาะ
เบิ่งแม่ใหญ่เหลืองสิขอกินลูกชิ้นปลากันเด้อ
กินแล้วบ่ใส่ถั่วกินนะ
เดี๋ยวสิหาเช้าอิงอิงก่อน อิงแม่ใหญ่
ได้กินว่าไหร่เนาะเขากับเมื่อว่าไหร่พี่น้องเอ้ย
เออได้เขาจะเอามาเขาก็มา
ย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
มาเอาแน่
เรื่อง
ทานแก้ใส่อัน
เอาเนี่ยหรือไม่
โดย
เออนั่นแน่
เอาบุหรี่ใหม่ซองใหม่เด้ออันแบงปานกันกินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจ้า
ขอบคุณจ้า
กินจังใหม่นะกินจังใหม่ผู้ใหญ่นะ
ผู้ใหญ่นะโอ้ยลายใหม่แล้วผู้ใหญ่น่ะ
แม่สถานแสบอยู่บ่
เออ
แสบอยู่
เออใช่หันเลย
ป้าแสบที่มาแอกแต่แสบนะซัพพอร์ตอะตัวได้
ปล่อยเอาตัวนี้
เด้ซัพพอร์ตแม่หายแล้วในพ่อย่านะแม่
ขอบใจเด้อ
พ่อย่ามาเอานี่
ผู้ดีหิวเขาผู้ดีเลยอยาก
แบ่งกันกินเด้อ
หายาสุกแม่
พี่น้องข้างล่างเบิ่งสิไปหาทานเล็กหน่อยว่าแสบอยู่บ่แสบอยู่บ่แหละอิ่มอยู่ อิ่มอยู่ อิ่มอยู่มินว่าพี่มิน ฮะ อันใส่อันวัสลันก็ออกไปหายแล้ว
เดี๋ยว
พี่น้องเด้อ ท่าน ให้ข่อยกินน้ำเด้อ ข้าจะแจกอ่ะชอบกินบ่ได้กิน
ขอบใจ
ใจเด้อไปใส่แหละขอบใจวันนี้นะ
ไปพูดพูด
ไอ้พ่อย่าหาแล้วแหละ
เล็กน้อยเขาบ่อยากมา
มากินโลดอยุจะสอยพื้นอยู่เหอะว่ามาจักเถื่อ
บอกเขามา
แสบอยู่บ่แม่แม่นซอทาน มาอาโลดเด้อ พ่อย่าไปใส่น่ะ
มา
ซื้อเลข ย่างร้ายอยู่บ่ ถ้าใส่นั่นใส่อันนี้
เบิ่งเอาใส่
เอาแหละถ้าได้ได้บ่ ถ้าได้ได้ก็อู้นักสวนนะ
นี่สวย
มาเอาเลย เอากะมากินลูกศิษย์
เอ้ยกินลูกซี่
เว้ย
เราถ้าแต่หันหน้าก่อน
มาใส่นะ
ให้กินหลงซี
ว้าแจกพี่ใจดี
เจ๊ครีมแจกฟรี
เบิ่ง จะเสียไปแจกคุ้มกันแน่
เออถือไว้แม่
เอาไปไม่คูเลยอ่านะมา
จะเทาะแล้วผมจะเผาเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อสถานเป็นแม่ค้าอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ซื้อไว้ได้จ้ะนะ ถ้าไหนหูจักซื้อซะนี่นะ
วางรถเด้อลูกเด้อรถเด้อรถนะ
มาอะไรผู้สามสี่มาอะไรเด้อ ทั้งสามทั้งสี่
เขาใหายพูดละสองอัน
แรงกันกินเดินบนลาย
กูถอดไหม
อู้มันเปิดเลยแล้ววะ
ไม่ไหวฮะ
เออเอาไว้นะ
อ้าวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วอันนี้ มาแล้วเอาตัวได้ตัวได้
เอา
ถ้าใส่ถุงไหวขอกินเด้อขอเป็นห่วงอยู่เด้อขอยิ้วเขา
ห้ามเอา
เสียอยู่บ่เสียอยู่ซื้อไว้ได้จ้ะนะ
อัน
ฮะ อันดานั่นเด้ อันดามินตา ซันเดย์ ซันเบย์บ่ ฮะ ว่าได้ก่อ อ้าวมีแต่ผู้สาว มีแต่คนกินเด้อพี่น้อง
มาพี่ ของแม่เป็ก ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ใจได้ละเฮง
เฮงไงแหละเฮงทางใดแหละ
เฮงว่ากูทาง
เอ้ยเอ้ย
เมาเด้
เมาเลยเด้อเมาเลยเด้อ อยู่ทางพังไทยเพิ่นเพิ่นให้เมา แจกให้เด็กๆกินคนละน้อยคนละไม้สองไม้
เอาอันได้อ้าว
อันนั้นเพิ่นส่งเงินมาให้เจ้าพี่
เอาตัวนี้บอก
แจกเล็กน้อย
ก่อนนั้นตัวได้
ว่าให้กินผ่านผ่านมารถมาหน่อยแม่
มาเลยแม่
แม่สิไปใช่เด้อ อันท่านเราท่านเลยหูซื้อแม่ขาอยู่เนาะ แม่ขาซื้อไว้ได้เลย
แม่ค่ะซื้อผ้าทวิสู
ข้าวทวีซุก ข้าวทวีซุกเด้อพี่น้องเด้อโสดเด้อโสดจีบได้กันนะ
เอาลูกศิษย์บอก
เป็นโสดเด้อพี่น้อง ปลา ผ่านได้กินแล้ว
สีไง
ผ่านจะได้กินแล้ว
ของของอีกก่อน
แจกก่อนแจกก่อนแจกก่อนอย่ามากินน้ำล้าง
นี่บอก
เล็กหน่อยก็มาตลอดมาตลอด
ใส่ยุยาน่ะ
ปลา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เหลือเตรียมไว้เดี๋ยวบอก
เรียบไว้
ให้ร้านน่ะ
จ้ามันคูเด้อแน่บ่เอาของบอก
ให้มันคู่กันเด้อพี่น้องเด้อเบิดอะไรก็บ่ได้กินเด้อ
เบิร์ดเลยก็ไม่ได้กิน
ปลา มาลูกศิษย์เด้อผู้ทางไหนกันมา ตะเกียบป้าซื้อไว้ได้จ้ะน่ะ ซื้อไว้ได้
ทับจับวะ
บ่ก็ถามซื้อเจ้าซื้อเจ้าไว้ได้
จะบอก เอฟ ซี นะ
เออชื่อว่า
ซื้อไว้ได้พี่มารอ
เจียว
ชื่อไอ้เหรอ
มาเถิด
ป้าพี่มาแข็งแท้นี่นะ
มาเถอะ
ถูกไปเลยพี่น้องเล็กหน่อยเขาขี่รถถีบ
เด้นี่
มาเอาเด้อ ป้ามาอีกแล้ว ใส่ใส่อันนั้นนะใส่อันบิ๊กไบค์น่ะ บ่ให้กินเดี๋ยวมาหลายเถื่อปวดเจ้าก็บ่ให้จะกินแล้วมาอ่านนะแม่ ซึ่งโอ้ เดี๋ยวจะโต ป้าอย่าส่ง
อ่านได้อ่านได้
มาแจกของเครือน่ะ ของเขาได้
ได้ได้วัน
สิซื้อซอยเนี่ย ป้าเด็กหน่อย
โทษแล้วนี่นะ
เอาเบิร์ดเลยนะ
โยสิบห้าซะแหละ
เอาสองถุงอ่ะ
ให้กันได้ไหม กันยากันแล้วของแจกน่ะ
ทอดมาเด้อ
ทอดได้ไรมะเขือสามถุงนี่ใช้ทอดได้ไร
สองถุงสี่พันอู้พี่น้องเนี่ยไปแล้วตอนนี้
เนี่ยสิว่าได้สัก
เออไปแล้วไปไปไป ขอบใจคอยก็ขอยมาเอาซอยน่ะ
ใจเด้อมา
ป้าพี่ว่านัวเถอะมันนี่นะ มาเนี่ยกินนะ มาเด้อมาเด้อเบิร์ดเลยจ้ะ อะไรมา เบิร์ดแล้ว
เอามาเบิดหรือของพี่มาเปลี่ยนแล้วก็จอ
แล้วก็จอ
เพื่อนจ้า อาหารแล้วแน่เนี่ยที่อยากมา
หายาเทียนในท่านใส่ท้องน่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
หายแน่
ขอบใจกัน
ใจใจอยู่
แล้วเหรอ มาเอาเลยแม่คนละไม้เด้อแม่บอลคะแนนคนละไม้
อะไร
ป้าที่แหละมาพี่ซื้อไว้ได้จ้ะนะ
ที่แหละ
ที่แหละนี่เด้
ท่านท่านน้ำจิ้ม
ป้าพี่ทุกคนอ้วนเนาะ มาเอาเลยเด้อ จะซื้อไว้ได้จ้ะนะขอยังฟรีกับเจ้าอยู่
มี
ขอยังฟรีกับเจ้าอยู่ขอไว้จะกินเด้อ ไอ้พูดไม้นะแม่
กินจะกลัวของน่ะ
ป้า
ประกอบกัน
ไปบ้านเดียวเด้อ ไปบ้านเดียวเด้อมันสิเบิดแล้วก็มัน
ขอบใจเด้อ
เอาเมียนทงหนึ่ง
ขอบใจเด้อ
เอาไว้อิง
ลูกเอ้ยขอบใจ
ใช่ให้เพื่อนนี่นะ
ให้พูดไม้ท่านฟอยกันแน่
อันนี้น้องห้ามก็ให้ไว้
เออ
ขอบใจเป็นอยู่แบบขอบใจนะลูกเด้อ
ให้ให้ให้ร่ำให้รวยบ่
ให้ร่ำให้รวยให้ห้างให้มีบ่บ่เป็นมิแต่ลูกบอก
เออโอเค
เบิดเลยบ่บาดนี้
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วมาสาโพด
มาเหมาของมันยังเมาเนาะ
ใส่อันนี้คนละไม้
ถ้าเจียอยู่บ่เขาสิจ่านะ ป้า
ใส่คน
ป้านะ
เบิดละ
ได้เนี่ย
เบิร์ดแล้วเด้อพี่น้องเบิร์ดแล้วบ่ได้กิน
ขอบใจ
เอาตัวนี้แม่ต้องหา
คนละไม้
อาจารย์มันใส่ในแม่
คนละไม้เดินเบิร์ดแหละ
มีหม้อแล้วก็ยังยาก
มีบอยกับมี
แม่จอยแม่ย่า
เด้
เนี่ยใช่อันนี้ของเพื่อนเนี่ย
อ่าคนละไม้ที่จะมาสา
ไม่หรอก
คนละไม้
โตก็ไม่ว่าได้นั่นนี่ม
ได้เนี่ย
โซจะว่า
โสดแล้วบ่โสดได้
ถูกจักคนโลหนึ่ง
สิบห้าคน
มะเขือมะเขือซื้อน่าจะสองสองเอามาไหมเบิดแหละเด้อ
ตะกี้มันได้ประมาณสามแสน
บ่ได้กินเสียใจน้ำ
เบิด
เสียใจน้ำเด้อเสียใจน้ำแม่ค่ะ
เบิดน่ะ
แม่ค่ะนะเป็นได้ขายวันนี้เบิดได้บ่
ม่วนโอ้ยอยากให้เป็นนี่กูมา
กินมาได้นะ
แม่บ่เคยกินจักเทื่อแซ่บแล้วลูกนะแซ่บเนาะแม่บ่เคยกินจักเทื่อเออแซ่บเนาะ
ตั้งแต่ได้กินแล้ว
กินเลยเด้อ
ได้กินแล้วเธอหนึง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อมาซื้อแจกลูกแจกร้านอย่างไร
เพิ่นว่าอันอยากให้เป็นได้นี่ทุกมื้อวะ
เออ
ให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะให้
ถึงรางวัลที่หนึ่งบ่
ถือรางวัลที่หนึ่ง
ถ้ากินแล้ว
ได้เถอะ
ใส่ถั่วกินไหมเฮาอ่ะ
ขึ้นไปซีเผาเนาะ
อาเมียเรื่องไว้พร
ขออันให้มาตำหนิก็ขอให้กลับขึ้นไปหลายๆเถาเนาะ
อันเด
ขอบใจพี่น้องเด้อ
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อแม่สงได้สกินแซ่บอยู่บ่เนาะ
แซ่บแล้วลูกเอ้ยขอบใจเด้อแจกให้เด้อเอ้ยแซ่บเลย
ถ้าใส่ใส่ใส่ถั่วแน่เลย
แม่บ่เคยกินจักเทื่อ
กันมาสิอันอันตัก
แม่นพี่น้องเพิ่นแม่ค่ะว่าอยากให้เป็นนี่ทุกมือพี่น้องเอ้ยได้
อ่า
กินกุ้งแล้วกันนะก็บ่กินกุ้ง
บ่เคยกินกุ้ง
มาเด้อพี่น้องกินน้ำหลัง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยหาก็สิได้กิน
มื้อได้สิได้กินอีกเนาะแม่นี่เพียงไม่แห้งให้กินลูกชิ้น
นี่ก็ผู้เฒ่าก็
แล้วแม่ก็เอาน่ะ
เฮ้ยเราเอาเพียงกินน่ะค่ะ
แซ่บแล้วเนาะ
มาอยู่
ของพี่แซ่บเบิดอ่ะพี่น้อง
ค่ากินพี่น้อง
ข้ากินอยู่
ของพี่แซ่บเบิดเนี่ยทรงอ่ะนี่เป็นหมูพี่อร่อยวะ
แซ่บเบิดสิ
เป็นหน่อยได้ไหม
เบิดมาหันเล็กน้อยร้านนี้จะไปเบิด
เขาได้กินแล้วค่ะ
กินอะไรมาอีกแล้วว่าเพี้ยวมาอีก
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สลาดได้ซื้ออันเนี้ยมันแซ่บเด็กน้อยกินเนาะเด็กน้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
เออเบิดเลยพี่น้อง
แห้งๆมันๆเด้อคันสิให้เลี้ยงเล็กหน่อยอีกแล้ว
บอกมือหนาบอกงมมาเลยสิจ้าให้บอกดวงหนาเนาะ
เลี้ยงผู้ใหญ่ได้ได้
เด้ออีโตนอยู่ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก็ดีอันนี้ผู้เฒ่าและอันนี้พี่น้องไม่ขากับโสดเด้อผู้นางอยู่กับโสดแต่ว่าโสดเพิ่นนะ
ค่ะโสดหาผัวมาให้แน่
พี่น้องตอนนี้ปั่นอะโวคาโดอาลูกศิษย์มาให้อันเกาหลีเนาะแจกพี่ยังบ่ไปกินเองอยู่พี่น้องเลยซื้อปั่นอะโวคาโดมาก่อนอื่นมุดน้องพี่กับขอบใจ เอฟ ซี เนาะที่ส่งเงินมาให้แล้วก็ ที่ส่งเงินมาให้ให้สกีมซื้อลูกศิษย์แจกเด็กๆขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามให้สกีมจนมาหอดสิหอดอันเจ็ดหมื่นละพี่น้องเจ็ดหมื่นคนติดตามเนาะขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อ อันนอกจากขอบคุณเจ้าสิมีหยังแหน่พี่น้อง นอกจากขอบคุณก็มีแต่ขอบใจเนาะ <laughs> ตาดาขอบใจหรือขอบคุณท่าน
ขอบคุณทั้งขอบคุณทั้งขอบใจ
แม่ขอบคุณทุกคนค่ะพี่น้องขอบใจเบิร์ดทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์ตลอดมานะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
เอฟซีเอ้ย นี่แหละ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้เด้อพอในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องครีมเด้อ
เบิ่งเด้อจัง